All that's left is a window to my soul. Come and get it.
ครับผมสวีดัสสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคนขับรถบัสชีวิตติดรถนะครับ อย่างที่บอกนะครับจากคลิปที่แล้วผมจะมาบอกว่า เอาความรู้คร่าวๆนะครับ ที่จะมาให้ดูกันเกี่ยวกับ รถบัสเนี่ย เอาไฟมาจากไหน และเอาลมมาจากไหนเพื่อไปเลี้ยงถุงลม ระบบถุงลมระบบเบรกต่างๆในรถนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่อเจ้าผมเอง เริ่มต้นจะเปิดให้ดูก่อน ขออภัยนะครับกล้องสั่นๆนิดนึงขากันสั่นไม่ได้เอามานะครับ พี่เขาอุตส่าห์เอา ส่งไปให้แท้ๆก็ดันไม่ได้ใช้นะครับ เพราะอยู่บ้านนะครับ รถก็จะประกอบด้วยเครื่องยนต์นี่แหละครับโอ้มันก็จะฝุ่นๆเลยนะรถผมอะตอนเนี้ย <laughs> เครื่องยนต์ ก็มีเครื่องยนต์เนี่ยครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ หม้อน้ำตามที่ท่านเห็น ไฟเดี๋ยวไฟ รถบัสเอาไฟมาจากไหน มันเอามาจากไอตัวนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้นี่เขาเรียกไดนาโมนะครับ เป็นไดนาโมไดชาร์จนะครับ ไดชาร์จ เป็นตัวนี้เป็นได12เป็นไฟเครื่องเสียงครับ ไดตะกร้อเขาเรียกแล้วก็หลายอย่างนะครับผม เวลาทำงานของมันก็คือ นี่อีกตัวนึงเดี๋ยวนี่อีกตัวหนึ่งอันนี้จะเป็นไฟ 24 โวลต์ ที่ใช้ไฟเกี่ยวกับเหมือนกับไฟบ้านพวกอะไรพวกนี้ได้นะครับ ก็คือ มันจะใช้คนละอย่างกันนะครับ ชาร์จ 24 ชาร์จ 12 ชาร์จ 12 นี่เกี่ยวกับเครื่องเสียงพวกไฟ 12 นะครับ มันจะมีไฟมี12 มี 24 โวลต์กับ 12 โวลต์นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูว่า ก็เอาคร่าวๆแล้วกันนะผมก็ไม่ค่อยพูดเรื่องนั้นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เกี่ยวกับว่าวิชาการมากๆนะครับ เอาคร่าวๆแล้วกันเอามาดูนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยนะครับจะหมุน หมุนนะครับ ที่มีสายพานคือตัวเครื่องนะหมุนเอาสายพานนะไป ปั่นนะครับ เดี๋ยวนะสั่นไปปั่นโมเล่ต่างๆ ทุกอย่างอันนี้เป็นคอมแอร์นะครับ คอมแอร์ก็คือตัวที่จะไปทำความเย็นในรถนะครับ มันก็จะปั่นมีผลประโยชน์ร่วมกันตรงไหนนะครับ ก็คือ สายพานเครื่องนี่ไปหมุนหมุนปกติมันจะหมุนอย่างเดียวใช่ไหมเครื่องหมุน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 ทีนี้มันก็จะไปดึงพวกสายพานนะครับ ที่เราโยงขึ้นมาคือเราจะติดตั้งอะไรเข้าไป ติดตั้งไดนาโมเข้าไป ติดตั้งคอมแอร์เข้าไป เราก็จะใช้สายพานเนี่ยเป็นตัวดึง เครื่องมันก็จะปั่นทั้งสายพานทั้งอะไร แล้วไอ้พวกนี้ก็จะทำงานคอมแอร์ก็จะทำงานไดชาร์จก็จะทำงาน ไดชาร์จ 12 ไดชาร์จ 24 24 โวลต์ 12 โวลต์ กับ 24 โวลต์นะครับ มันก็จะทำงานทันทีเพื่อไปปั่นนะครับมันก็จะปั่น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  ปั่นมาเป็นกระแสไฟ แล้วมันจะมาวิ่งเข้าหม้อแบต สังเกตไหมครับนี่ กระแสไฟนี่จะปั่นมามันจะว่า เก็บไว้ที่หม้อแบตนี่ครับ เห็นไหมครับมันจะเก็บไว้ที่หม้อแบต ของผมมี5ลูกนะ ก็คือจะแบ่งเป็นแบตแอร์ เครื่องแอร์นะครับอันนี้เป็นแบตเครื่องนะครับของผมเป็นแบตเครื่องแล้วแต่ใครจะวางตรงไหนนะอันนี้เป็นเครื่องก็คือมันจะปั่นไฟมาไว้ที่ตรงนี้ ใช้ในเครื่องยนต์และในรถนะครับ เกี่ยวกับรถคือการสตาร์ทและไฟในรถไฟต่างๆในรถ อันนี้ก็จะคือ แบต12นะครับ นี่ครับแบต12โวลต์คือใช้เครื่องเสียงนะครับไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่า เกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงที่ใช้12โวลต์นะครับ นี่คือไม่ต้องแปลงอะไร ไอ้ตัวนี้เป็นแบตเครื่อง ย้ำอีกทีนะครับเป็นแบตเครื่องที่จะใช้เป็นการสตาร์ทแล้วก็เกี่ยวกับพวกระบบไฟต่างๆในรถนะครับ ทีนี้มาดูแบตแอร์ ทำไมต้องมีแบตเครื่องกับแบตแอร์ครับแบตแอร์ก็คือใช้เกี่ยวกับแอร์นะครับเป็นไฟ ที่จะใช้กับแอร์ด้วยนี่ครับ อันนี้ของแอร์นะครับเนี่ย ของแอร์มีอะไรบ้างครับเอาไปใช้พัดลมครับพัดลมแล้วก็เกี่ยวกับระบบความเย็นของแอร์เนี่ยนะครับเนี่ย มันก็จะใช้แยกกัน สมมติว่าถ้าแบตแอร์เสื่อมหรือไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันก็จะทำให้แอร์เนี่ยไม่ค่อยเย็นนะครับ เราก็ต้องทนุถนอมดูแลกันนะครับ เอาคร่าวๆเนาะประมาณนี้ พอ มันชาร์จไปเก็บที่แบตแล้ว พอมันชาร์จไปเก็บที่แบตแล้วนะครับทีนี้มันทำอะไรมั่ง มันจะวิ่งเข้าไปตามที่สายที่เขาต่อเข้าไปครับมันจะมีแผงฟิวส์ ต่างๆ ผมก็รีบๆเลยนะ <laughs> ระบบแผงฟิวส์อยู่นู่น นะครับแล้ว มันจะไปเก็บไว้ที่ไหนทำไมถึงไปใช้ได้ทำไมไฟชาร์จเป็นหม้อแบตมาแล้วไปใช้ยังไงมันทำไมถึงเป็นไฟบ้านได้ นะผมจะพาเดินมาดูนะครับเขาก็จะต่อระบบไฟมาปุ๊บ ต่อมาแบบนี้ <coughs> นี่ครับ แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันคือหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงนะครับ เพื่อที่จะมาแปลงไฟเป็นไฟ220 โวลต์ เพื่อเป็นแปลงเป็นไฟบ้านอะว่าง่ายๆนะครับ แปลงเป็น220นะครับ แล้วเราก็จะสามารถเสียบพัดลมได้ แล้วก็เป็นปลั๊กได้ ทำไมถึงต้องมี12โวลต์กับ ไฟบ้าน220โวลต์ก็คือ ทีวีเนี่ยมันใช้ไฟบ้านนะครับทีวีใช้ไฟบ้าน มิกเซอร์ใช้ไฟบ้านนะครับ เข้าใจนะครับไม่งงนะ ไอตัวนี้จะใช้ไฟ 12 เกี่ยวกับเครื่องเสียงเนี่ยใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ นี่ครับ 12 โวลต์เป็นเกี่ยวกับเครื่องเสียงก็คือ 12 โวลต์นะครับ กล้องไม่โฟกัสเท่าไหร่นะครับ ก็คอมโน้ตบุ๊กต่างๆ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi คอมโน้ตบุ๊กต่างๆก็จะใช้เป็นไฟบ้านนะครับ เราก็เลยจำเป็นที่ต้องมีไฟ 12 โวลต์และ 24 โวลต์ คือไฟบ้าน 220 โวลต์พูดเองงงเอง <laughs> จำเป็นต้องมีทั้งไฟบ้านและไฟรถ เอาง่ายๆผมก็พูดไม่ค่อยเก่งนะผมไม่จบช่างไฟ <laughs> แต่ความเข้าใจมีสูงนะครับเพราะอยู่กับรถมาก็ ต้องแก้ไขได้นะครับ โอเคเรารู้กันแล้วว่า มันมีไฟแบบไหนบ้างนะครับ คงไม่งงนะ หรือว่าผมงงอยู่คนเดียวผมพูดเองผมก็งงเอง <laughs> เอาคร่าวๆแล้วกันสำหรับน้องๆที่เข้ามาดูเยอะนะครับแล้วก็พี่ๆทุกท่านนะครับที่รู้หรือไม่รู้ก็ถ้าผิดถูกก็ผมขออภัยไปด้วยนะครับผมพูดภาษาไม่ค่อยเป็นนะครับพูดเรียงภาษาไม่ค่อยเป็นแต่ความเข้าใจมีครับมี พออยู่กับมันมานานไม่มีความเข้าใจก็ไม่รู้จะว่าไงนะเนาะ ทีนี้ระบบลมมาจากไหน ระบบลมมาจากตัวนี้เลย แล้วแต่ว่ามันจะอยู่ตรงไหนแล้วแต่เครื่อง อันนี้เป็นสแกนเนีย113นะครับ มันจะเป็นตัวปั๊มลมนะครับเนี่ยตัวนี้คือตัวปั๊มลม ลมพอปั๊มเสร็จจะวิ่งมานี่เลยตามสายมาเลยตุ๊ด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 มาม้วนเป็นขดอันนี้เขาเรียกว่า อะไรไส้หมูเหรอ บางคนก็เรียกอะไรไม่รู้ เนี่ยมันจะวิ่งตามท่อมาทำไมต้องไปขดแบบนี้นะครับ ทำไมต้องเป็นขดเป็นเกลียวแบบนี้ เห็นไหมครับเดี๋ยวนะ กล้องผมมันไม่ค่อยนี่เลย ขดเป็นเกลียววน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 แล้วก็จะลงมาที่นี่ ลงมาที่ถังพวกนี้นะครับ ทำไมถึงได้ขดเป็นวงมา เดี๋ยวไปถ่ายดีๆก่อน เห็นไหมมันเป็นเกลียวเกลียววงวงทำไมถึงขดเป็นวงไปแบบนั้น ทาง เขาหมายถึงวิศวะเขาแบบว่าลมเนี่ยมันร้อน พอมีลมปั่นเข้ามามันร้อนนะครับไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นตัวระบายอะระหว่างที่ลมจะวิ่งเข้าถังอะ มัน เขาบอกว่ามันจะทำให้เย็นขึ้นมันทำให้ลมเย็นขึ้นเพราะว่าเหมือนกับว่ามันผ่านอากาศไปมั่งแล้วอะไรประมาณนี้มั้งแบบให้มันหายร้อนน่ะ <laughs> ประมาณนั้นแหละครับ นั่นแหละครับจะวิ่งเข้าถังนั้น เป็นตัวโปโลนี่คือตัวตัดลมนะ ที่ใครที่เคยได้ยินเสียงรถบัสบางคนตอนเด็กๆเขาจะบอกรถบัสมันตดแตกตดแตกดังฟิวฟิวนี่คือตัวนี้นะครับ นี่คือตัวตัดลมเวลาปั๊มลมตัวนี้นะครับ ปั๊มลมตัวนี้ปั๊มมาแล้วลมที่ใช้ในรถ9ปอนด์นะครับส่วนใหญ่9ปอนด์หรือ9บาร์อะไรนั่นแหละครับผมแต่ว่าผมส่วนใหญ่ผมจะเรียกกัน9ปอนด์นะครับ บางทีเขาบอกว่าบาร์กับปอนด์มันต่างกันผมก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันติดปากตั้งแต่เด็กจนโตก็คือ9ปอนด์สำหรับพวกผมเรียกกันนะครับ อาจจะเป็นบาร์ก็ได้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ก็คือไม่เกิน10นะครับ9 9หน่อยๆถ้าไปถึงตรงนั้นแรงอัดของในรถเนี่ยมันมีถุงลม แล้วก็ที่จะใช้ในระบบเบรกระบบคลัตช์ ต่างๆนะครับซึ่งมันเป็นลมหมดทั้งนั้นเลย บางคันก็เกียร์ก็เป็นลมนะครับยิงเกียร์เป็น power shift นะครับ เป็น power shift มันก็จะใช้ด้วยกันหมดนะครับทั้งเกียร์ทั้งเบรกทั้งคลัตช์ก็คือใช้ลมแล้วส่วนใหญ่รถบัสจะใช้ลมนะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นตัวตัดเวลาลมในรถเกินไม่ให้มันดันมากนะครับก็คือ แรงอัดของมันมันจะเป็นวาล์วอยู่ข้างในนะครับ จะเป็นเหมือนกับว่า อะไรวะตัวถีบขึ้นถีบลงเป็นสปริงนะครับคือถ้าแรงอัดลมมันเยอะมันจะดีดลมออกทันทีเลยมันจะดังฟิวหรือว่าตัดลมออกฟี่ฟี่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วแต่ใครจะคันไหนจะดังไม่เหมือนกันนะครับ นี่คือตัวตัดลมนะครับเขาเรียกกรองดักน้ำนั่นแหละกันน้ำด้วย กันน้ำพวกอะไรพวกหลายอย่างนะครับ เอาเดี๋ยว พอมันก็จะไปวิ่งเข้าจากตรงนี้นะ มันก็จะไปวิ่งเข้าตามตัวถัง ที่เขาเดินแป๊บมานะครับ โอ้ยอยู่ตรงไหนวะ เนี่ยมันก็จะมาที่ถุงลม นะครับเข้าถุงลม คือเดินแป๊บไปไหนนะมันจะไปหมดทั้งคันเลยนะครับ ไปหมดทั้งคันเลย มันก็จะมีเข้าถุงลมเข้าเบรกเข้าคลัตช์เข้าเกียร์ นะครับที่เกี่ยวกับลมนะครับก็จะไปของมันตามนั้น เดี๋ยวนะเดี๋ยวนึกก่อนนะผมไม่มีสคริปต์นะผมนึกอะไรได้ผมก็พูดนะครับ โอเคถูกแล้วแหละมันไปตามนั้นลมมันไปตามนั้น ก็มีน้องเข้ามาดูเยอะอยู่นะบางทีน้องเขาก็สงสัยผมก็อยากให้รู้นะครับ สรุปหัวใจสำคัญนะครับก็คือตัวเครื่องนี่แหละ เครื่องมันจะไปปั่นทุกอย่างเพราะเครื่องเนี่ยจะฟรีทุกอย่าง ฟรีติดไว้มันก็จะไปหมุนให้ทุกอย่างทำงาน ทุกอย่างทำงานความเย็นทำงาน ระบบไดชาร์จ ระบบเครื่องเสียงทำงานนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ติดเครื่องลมมันก็ไม่ปั๊มนะครับ มันจะเป็นฟันเฟืองอยู่ข้างในนะครับเป็นฟันเฟืองอยู่ข้างในเพื่อจะไปปั่นเป็นลูกสูบครับไม่ให้วิ่งขึ้นวิ่งลมปั๊มอัดอากาศอัดลมเข้าไปในถังนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆ ทำคลิปมากันลืมกันด้วยเลย <laughs> เดี๋ยวหลงลืมกันซะ อีกอย่างก็รายได้ก็ไม่มีครับว่าอุดหนุนใครอยากเป็นสปอนเซอร์ช่องผมก็ เข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดีกว่านี้นะครับตอนนี้ก็เอาแบบนี้มาให้ดูนะครับ เพราะว่ามันไปไหนไม่ได้เลยรถอ่ะจอดโควิดมานะครับ ใครอยากเป็นสปอนเซอร์ก็ติดต่อมาได้นะครับ 0635035551 นะครับ เบอร์โทรผมนะครับ <laughs> เป็นฐานน้ำใจ อยากจะเอาอะไรมาโฆษณาได้เลยนะครับเป็นช่องเล็กๆ แต่ผมขายของเก่งนะผมบอกให้ <laughs> นี่ครับก็จอดอย่างนี้กันทุกคันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อคลิปที่แล้ว พี่ๆเขาก็ไปขับแท็กซี่ ผมก็ไปเอารถไอเนี่ยมาขับเนี่ย ทุกของทุกไรเนี่ยแหละรถคอก คนอยู่ใกล้บ้านนะครับ เหนื่อยครับแต่ก็ต้องทำครับ เอาแค่ค่าข้าวค่าน้ำวันวันหนึ่งนะครับ ซึ่งเราฉีดวัคซีนกันทุกคนแล้วนะครับ ใครจะจ้างเหมาเที่ยวนี่ เตรียมตัวได้เลยเข็มที่ 2 วันที่ 24 นะครับผม วันที่ 24 ก็ฉีดเข็มที่ 2 เรียบร้อยแล้ว ก็พร้อมที่จะให้บริการทุกท่านแล้วนะครับสำหรับบริษัทองุ่นริชบัสทัวร์นะครับผม คนขับและเด็กรถเสมียนทุกท่านทุกคนที่อยู่ในนี้ฉีดวัคซีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้เป็นคลิป อธิบายถ้าเกิดถูกผิดยังไงก็กราบขออภัยไปด้วยนะครับ บางทีเรียกผิดหรือพูดผิด อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมกราบขออภัยหรือใครมีความรู้ใหม่ๆก็เข้ามาแชร์กันที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากสนับสนุนช่องผมนะครับ หรือให้ผมขายของในช่องนะครับ ผม ติดต่อเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ได้นะครับ ที่ช่องคนขับรถบัสชีวิตติดรถนะครับ ผมขายของเก่งอยู่นะ <laughs> แต่มีช่องมีเดี๋ยวขอนิดนึงนะครับ มีเว็บพนันนะครับ ติดต่อให้ผมมาเป็นสปอนเซอร์ช่องผมนะครับผม แต่ผมยังไม่รับครับ ผมทำไม่ได้ครับ ผมบอกตรงๆนะครับสำหรับท่านที่ ติดต่อเข้ามาเป็นสปอนเซอร์เกี่ยวกับคลิปผมที่เป็นเว็บพนันนะครับ มีเข้ามาแล้วนะครับ จ้างแพงด้วยสูงด้วยให้คลิปหนึ่งสูงด้วย ถ้าท่านได้ฟังอยู่ท่านก็ ไม่ต้องติดต่อผมมานะครับ เพราะว่าผมทำไม่ได้จริง ๆ ครับ มันเป็นบ่อนทำลายหลาย ๆ อย่างครับ การพนันผมอยากได้นะตังค์ผมอยากได้ แต่ผมทำไม่ได้จริง ๆ ครับ ผม ไม่เห็นด้วยนะครับ เกี่ยวกับการพนันออนไลน์หรืออะไรต่าง ๆ นะครับ แม้ท่านจะจ้างผมสูงขนาดไหน ผมก็ไม่สามารถนะครับ เอาที่ถูกต้องตามกฎหมายมาให้ผมทำดีกว่านะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอามาให้ดูเท่านี้นะครับ ผิดถูกผิดพลาดประการใดขอกราบขอขมาอภัยไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะไปแล้วครับ สวัสดีครับ อย่าลืมอย่าทิ้งกันนะครับ
สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับ ชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมวิดีโอต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ